สมัยเราเรียนวิชาภาษาไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ระดับประถมแล้วก็ระดับมัธยมเป็นต้นเนี่ย เราก็เรียนแล้วก็ฝึกทำในเรื่องของการแต่งกลอน8มาด้วยกันทั้งนั้นถูกไหม ทีนี้เนี่ยกลอน8เนี่ย ปกติที่เราแต่งเนี่ยมันจบในตอนเดียวเป็นต้น ทีนี้เราก็แบ่งเนื้อหาออกมาเป็น3ท่อนในการแต่งเพลงเบื้องต้นเลยนะ เอาท่อนที่เราแต่งนั่นแหละเราทำเป็นท่อนฮุก ก็คือจุดพีค สูงสุดของอารมณ์เพลง ทีนี้เราก็สร้าง2ท่อนขึ้นมา ให้เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็คือท่อน verse 1เนื้อหามันก็คือการปูเนื้อเรื่องการเกริ่นนำแล้วหลังจากนั้นก็ทำท่อน verse 2ก็คือการขยายความบทแรกนี่แหละที่เราเกริ่นนำนอกจากขยายความแล้วเราก็จะต้องนำตัวเนื้อหาตรงนี้ นำเข้าสู่จุดพีคของเพลงซึ่งได้แก่ท่อนฮุกที่เราได้ทำเอาไว้ มันก็เกิด รูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า กลอน3บทเพลง3ท่อนขึ้นมา verse 1 verse 2แล้วก็คอรัสหรือฮุก พอหลังจากที่เราทำเสร็จครบทุกท่อนเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ก๊อปเนื้อหาตรงเนี้ย เข้าไปวางในเว็บไซต์ Suno เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาที่ Google นะแล้วเราก็ search คำว่า Suno S U N O ไปที่เว็บไซต์ มันจะมีปุ่มแดงๆข้างล่างสุดเห็นไหมแล้วก็กดตรงนี้ไป ด้านล่างสุด หลังจากนั้นมันก็มีในส่วนที่ จะให้วาง ในส่วนของเนื้อร้องเลยนะ กลอน3บทเพลง3ท่อนแล้วก็วางลงไปเลย หลังจากนั้นข้างล่างก็จะเป็นสไตล์ใช่ไหมผมจะเอาเป็น เปียโนแล้วกัน แล้วก็ผู้ชายร้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็เจน กดปุ่มด้านล่าง หลังจากนั้นมันก็จะเจนเพลงให้เรานั่นแหละทีละ2เวอร์ชันแล้วเราก็รอ มันประมวลผลนิดนึง กำลังโหลดอยู่ใช้เวลาไม่นาน เสร็จแล้วเรามาลองฟังกัน จากกลอน3บทเนี่ยนะแล้วก็เพลง3ท่อนที่เรา ได้เตรียมเอาไว้แล้วก็มาวาง เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึง
ในคืนที่ฟ้ายังเงียบงัน ฉันเดินลำพังกลางความไว้ เสียงนาฬิก ยังหัวใจ ว่าทุกวินาที ยังมีเธอ ถนนเส้นเดิมที่ฉันเดิน
เห็นไหมแล้วก็นำมาทำโดย AI เลย แต่ถ้าเราต้องการจะทำเป็นเพลงแบบของเราแบบร้องเอง ทำทำนองเองเรียบเรียง เสียงประสานดนตรีเองเราก็นำบทกลอนตัวนั้นมาด้นทำนอง ไปทีละ ทีละชิ้นทีละชิ้น สร้างทำนองจากการฮัม หรือพื้นฐานก็จากฮัมจากบทเพลงต่างๆที่เราเคยฟังนี่แหละ เราก็ฮัมด้นด้นด้นไปเรื่อยๆด้น ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้ทำนองเอง หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าไอ้ทำนองที่เราด้นมาเนี่ยมันอยู่ในคีย์อะไร ในแต่ละคีย์มันก็จะมีคอร์ดประจำคีย์เราก็วางคอร์ด หลังจากนั้นเราก็จะได้แล้วได้เนื้อร้องได้ทำนองแล้วก็ได้คอร์ด สามองค์ประกอบทีนี้ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่กระบวนการของการเรียบเรียงดนตรีต่อไป แต่ถ้าเราจะเอาแบบสำเร็จรูป กับยุคสมัยนะอย่างการทำเพลงด้วย AI แล้วก็ใช้วิธีแรกที่บอกมาแล้วถ้าต้องการจะทำเป็นผลงานจริงๆก็ทำเป็นวิธีที่2อันนี้คือจุดที่นำมาใช้ในเรื่องของการแต่งกลอน3บทเพลง3ท่อน
ในคืนที่ฟ้ายังเงียบงัน ฉันเดินลำพังกลางความไหว เสียงนาฬิกา ยังหัวใจ ว่าทุกวินาที ยังมีเธอ ถนนเส้นเดิมที่ฉันเดิน ไม่เหมือนฉันเคยเมื่อไร เธอ ไฟ ริมทางพระเลือนเสมอ เหมือนใจฉันเองที่คิดถึง ลมเอื่อยเอ่ยชื่อเธอเบาๆในเงาจันทร์ ดาวนับพันยังไม่งามเท่าตาเธอไว้ ทางจะไกลแค่ไหน หัวใจ ยังมั่นไป เพราะทุกลมหายใจ มีเธออยู่ ในเสมอ
ไปแล้วเพลงหนึ่งตัวอย่างเพลงสั้นๆ ตัวนี้ถ้า เราต้องการที่จะร้องเองในกรณีที่เราร้องเองเป็นนะ แล้วก็ตัด เสียงร้องเอา ทำเป็น backing track แล้วก็ขับร้องเอง อัดบันทึกเสียง อันนี้จบในส่วนของการนำ กลอน3บทเพลง3ท่อนมาวางในโซโน่นะ แล้วถ้าสนใจอยากจะศึกษาเรื่องกลอน3บทเพลง3ท่อน เดี๋ยวผมจะทำตัวบทความลงใน TikTok อีกทีหนึ่ง ความยาวน่าจะประมาณสัก9 ถึง 10 ตอนมั้งเดี๋ยวก็ไงก็ติดตามเนาะ ตั้งใจทำเพราะว่าเห็นว่ามันง่ายและนำมาใช้ได้จริง